เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเราก็มาต่อกันเลยนะครับกับเกม Last Day on Earth นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาทำภารกิจของสัปดาห์แรกก่อนเลยนะครับผมเพราะว่าผมยังเหลือภารกิจของสัปดาห์แรกอยู่พอสมควรนะเพราะว่าเอ่อผมยังไม่ทำเลยไอ้สองตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยก็เป็น ที่ผมทำก็คือมันน่าจะเป็นที่เคารพนะครับอ่าที่เคารพผมยังไม่ผ่านเนาะแล้วก็กำจัดซอมบี้นะครับตัวนี้ผมต้องไปทำที่สัปดาห์ที่สองนะเพราะว่า เอ่อมันจะให้เราไปกำจัดซอมบี้ที่บังเกอร์ใช่ไหมล่ะอ่าเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาทำตัวนี้กันก่อนนะครับมาดูภารกิจกันเลยนะครับผมภารกิจแรกนะครับก็จะเป็นเอ่อกำจัดซอมบี้เน่าเหม็นครับตัวนี้ผมจะไม่ทำนะจริงๆผมจะทำแหละแต่ผมจะตัดออกนะครับผมผมจะมาทำตัวนี้ก่อนก็คือไปที่ดงต้นสนนะครับแล้วก็อุณหภูมิเยือกแข็งนะอุณหภูมิหนาวมันน่าจะเป็นหิมะหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจแล้วก็เราต้องก่อไฟนะครับเพื่อล่อซอมบี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปทำตัวนี้กันก่อนนะครับผมอ่ะกดเข้าไปแล้วก็ยอมรับนะครับผมอ่าเราต้องไปที่ดงต้นสนกันนะครับ โอเคพอมาถึงตรงต้นสนกันแล้วนะครับครั้งแรกที่เราต้องทำนะ ผมแนะนำว่าให้ใส่เสื้อมาด้วยนะครับเพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องอากาศหนาวนะครับผมเดี๋ยวเราต้องหาที่จุดก่อกองไฟก่อนนะครับผมว่ามันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวหลักๆเราต้องเก็บพวกเกี่ยวกับไม้มาก่อนนะไม่งั้นเราจะ โดน เอ่อเราจะก่อไฟไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราต้องดูตัวก่อไฟก่อน ต้องดูก่อนนะ อืม อันนี้ไงเจอซุ้มก่อไฟนะครับนี่เราต้องเอาไม้ห้าชิ้นนะครับมาวางรอสักพักนะครับแล้วก็จะมีไอตัวซอมบี้เข้ามานะครับ มาใช่ไหม นี่นี่ไอตัวนี้เจอแล้วเจอแล้ว ไอตัวนี้ต้องระวังด้วยนะครับเวลามันตีเรามันตีเรามันจะเพิ่มเอ่อ เอ็กซ์ พี มันขึ้นมานะครับเพราะว่าอย่าให้มันตีเลยดีกว่านะครับผม เราจับกี่ตัวสองตัวใช่ไหม นี่เห็นไหมมันตีเรามันจะเพิ่ม เอ็กซ์ พี ขึ้นมานะครับผม เดี๋ยวผมจะใช้มีดนะเพราะว่าผมมีกิจกรรมการใช้มีดอยู่นะครับของสัปดาห์ที่สอง เดี๋ยวเราจะรอมันสักพักนะครับเพื่อจับไอ้ตัวนี้ ตะข่ายที่ผมใช้ตอนนี้ก็จะเป็นตะข่ายคาร์บอนนะครับผม เอ่อเราต้องรอมันก่อนนะ ตัวนี้ได้ไหมไม่ได้ไม่เกี่ยว นี่ไงเจอเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ฟันนะครับฟัน ผมต้องใช้มีดนะครับเพราะว่าทำกิจกรรมไปด้วยเลยอ่าได้แล้ว ฟึบเก็บมัน โอเคได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปกำจัดอีกตัวหนึ่งนะครับของระดับยากนะครับผม อ่าสำหรับตัวระดับยากนี้นะครับต้องไปกำจัดไอ้ตัวจอมพุ่งนะครับที่ยอดแหลมหินปูนนะครับวิธีการก็คือเอ่อเราต้องมีระเบิดก่อนนะครับเพื่อระเบิดแร่นะครับผมเกี่ยวกับแร่ทั้งนั้นนะครับอ่าโยนระเบิดไปใส่ที่แร่เพื่อให้เกิดการมีเสียงขึ้นนะครับและไอ้ตัวนี้ก็จะวิ่งมาพุ่งใส่เรานะครับตัวนี้ผมแนะนำให้ถือปืนมานะครับห้ามใช้มีดโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้ตีแรงพอสมควรนะไม่รู้ว่าตีครั้งเดียวตายหรือเปล่านะแต่มันตีผมก็ถือว่าลดไปครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะ แต่เราต้อง save ตัวเองนะครับ โดยการใช้ปืนเป็นหลักนะครับผม โอเค มาถึงภารกิจต่อไปกันเลยนะครับ ก็คือไอตัวจอมพุ่งนี้นะครับ สิ่งแรกที่เราต้องหาก็คือเอ่อหาที่ยอดแหลมหินปูนนะครับ และอีกตัวหนึ่งก็ต้องสร้างเสียงด้วยระเบิดนะครับ ก็คือการทำลายแร่นั่นเองนะครับผมอ่าให้เรากดยอมรับไปเลยนะครับ พื้นผิวพื้นสภาพอากาศก็จะเป็นหมอกนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปที่ตรงนั้นกันเลยนะครับผม พวกตัวนี้นะครับ ไอเป็นพวกหินแร่ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวนะผมเก็บไปตัวนี้ก่อน โอเค ต้องหาหินแร่ที่มันเป็นสองอันนะครับผม อยู่ใกล้ๆกันมันจะสร้างเสียงระเบิดได้ดีนะครับผม เดี๋ยวผมนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเออไม่ใช่นี่หว่า เอาตรงนี้ก่อนก็ได้ เผื่อได้นะครับ เผื่อได้ ฟึบ อ่า เราถอยมานิดนึงนะครับ รอดูสัญญาณนะครับ ปึ้ง อ่า นี่ไง การล่ออาจจะเสียงดังไม่พอนะครับ นี่ ได้ไหม มันต้องโยนใส่ไอ้ตัวนี้นะครับ เงียบ อ่ะอีกลูกนึง ไม่ได้ปะอีกลูกนึง อ่าเนี่ย ตัวนี้ เอ้ยเอ้ย อุ๊ย อ๋อ มันตีได้ไม่แรงเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราต้องถอยมาก่อน เพราะว่าเรามีชุดเกราะนะครับ อ่านี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว จับมันเลย โอ้โห ใช้เวลานานมาก โอเค ก็ผ่านไปแล้วนะครับ สำหรับภารกิจจับไปตัวใหญ่ เดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจ เอ่อ ของสัปดาห์ที่สองกันเลยนะครับ อ่า สำหรับของภารกิจสัปดาห์ที่สองนะครับ เราก็มาที่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผม เอ่อ ไอตัวนี้ มันไม่ได้เข้าไปที่บังเกอร์เลยนะ เนี่ย ไม่ได้เข้าไปเลยนะครับ น่าจะอยู่ฝั่งด้านนอกนะ แต่ผมจะไปเก็บไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ผม ต้องเก็บไอ้ที่สันเขาก่อน อ่า ไปที่สันเขาก่อนเลยนะครับ ผมจะได้เก็บง่ายหน่อย โอเค อ่า พอมาถึงแล้วเดี๋ยวผมจะจัดการไอ้ตัวนั้นก่อนเลยนะ เพราะพูดพร่ำทำเพลงจะได้ จัดการง่ายๆนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มัน ไม่ได้ เอ่อ ได้แต่แต้มนะครับ ได้แต่แต้มความเป็นมิตรนะครับ อ่า เราได้แล้ว จับแค่ตัวเดียวใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราจะไปวิจัยกันก่อนนะครับ ไอ้ตัวนี้มันจะใช้อะไรบ้างนะ ไอ้ตัวนี้ เอ่อ ตัวนี้มันจะใช้ลำโพงเจ็ดชิ้นนะครับ อ่า เดี๋ยวผมมีลำโพงเนาะ ผมมีสิบชิ้น ไอ้ตัวนี้ไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราใช้ตัวนี้เป็นหนึ่งอัน ลดไอ้ตัวนี้ลงมานะ ให้ เอ่อ ประมาณ หนึ่งร้อยห้า ก็แล้วกัน อ่า แล้วก็ทำการวิจัยนะครับผม โอเค เราได้มาแล้ว แต่เราไม่รู้ว่าได้อะไร เดี๋ยวเราผมจะมาทำภารกิจตัวนี้ก่อน ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อ ซอมบี้อ้วนนะครับ เราจะไปหามันได้ที่ดงต้นสนนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้คืออะไร คือแสงนะ เอ่อ เคลื่อนที่ด้วยคบเพลิง อ๋อ เราต้องสร้างคบเพลิงขึ้นมานะครับ เพื่อล่อมันเข้ามาหาเรานะครับ ตัวนี้ก็เป็นหมอกนะ อ่า เดี๋ยวกดยอมรับไปก่อนนะครับผม ยอมรับ อ่ะ โอเค ได้ละ เราต้องการอะไรเนี่ย แว่นกับไอ้ตัวนี้ใช่ไหม อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมไปดูกัน เราน่าจะมีแว่นอยู่ แว่นกับไอ้นี่ใช่ไหม เดี๋ยวเอาไว้ทีหลัง เดี๋ยวเราจะมาสร้างคบเพลิงกันก่อน คบเพลิง คบเพลิง อ่ะ อยู่ตรงนี้ มี เอ่อ หนังสัตว์นะครับ เชือก แล้วก็ไม้ เดี๋ยวเราไปหาทีหลัง เราจะหาได้จากไอ้พวกนั้นแหละ ไอ้พวกสัตว์ แล้วก็ เอ่อ ตัดต้นไม้นะครับ อีกตัวนึงก็เป็นเชือกใช่ไหม เราก็กำจัดซอมบี้เอาก็ได้นะครับ เอ่อ ดงต้นสนเนาะ อ่ะ อยู่ตรงนี้ โอเค เมื่อถึงกันแล้วนะครับ เราต้องสร้างไอ้ตัวนั้นก่อนนะ โดยการยิงสัตว์นะครับ เพื่อเอาหนังมันมานะครับผม หนังแค่กี่ชิ้นวะ มัน มันต้องการกี่ชิ้นไม่รู้เดี๋ยวนะ ผมดูก่อน อ่ะ นี่มีเชือกนะครับ เชือกได้มาแล้ว เหลือไม้นะครับ ไม้ เนื้อไม่เอา ตอนนี้ไม่ใช้เนื้อนะครับ ใช้ไม้ก่อน ไม้ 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 อันนี้ไงไม้ อาวุธนะครับ อาวุธ โอเค เดี๋ยวเราจะยิงซอมบี้ เอ่อ มีมีดนะครับ มีดระเบิดเราไม่ใช้ ลูกซองมา เดี๋ยวตัวนี้ ผมจะสร้างคบเพลิงก่อน เอ่อ ขาดไม้อีกสามนะครับผม เดี๋ยวกินข้าวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวต้องการไม้อีกสามโอเค ได้มาละ เอ่อ ต้องประดิษฐ์ก่อน ตัวนี้ไม่เอา เอ่อ เราจะต้องเอาคบเพลิง อ้าว คบเพลิงเมื่อกี้ผมสร้างไปแล้วไม่ใช่เหรอ อยู่ไหนอะ อ๋อนี่ไง อ่ะ เดี๋ยวเอามือที่มาวาง เอาคบเพลิงนะครับ คบเพลิง ยืนอยู่สักพักนะครับ แล้วมันก็จะมาหาเราเอง เดินไปรอบๆ น่าอยู่แล้วเนี่ย อันนี้ไงมาแล้วมาแล้ว อุ้ย เดี๋ยวเราต้องใช้มีดนะครับ มีด เกาะเราเยอะอยู่ไม่เป็นไรอ่ะได้มาแล้วได้เอาแค่หนึ่งตัวนะครับผมไม่ได้เอาเยอะ โอเคได้แล้วเดี๋ยวกลับไปที่แคมป์กันเลย โอเคเดี๋ยวผมจะทำการวิจัยก่อนเลยนะครับผมโดยการเอาเอ่อไอตัวนี้มาสี่ชิ้นแล้วก็แว่นแว่นแว่นไม่มีอ่ะแว่นเดียวเดี๋ยวไปเอาแว่นก่อน ไปเอาแว่นก่อนเลยนะครับ แว่นผมมีเก้าอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้ใช้ด้วยกันได้นะ อ่านี่แว่นสี่ชิ้นนะครับแล้วก็เอ่อไอตัวนี้อีกสี่ชิ้นพอดีเก้าสิบหก เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าโอกาสที่จะได้ไหม สำเร็จนะครับผมโอเคได้ด้วยนะครับผมนึกว่าไม่ได้ซะแล้วไอตัวบทขยี้ไอตัวนี้น่าจะจะตีแรงนะ เอ่อเดี๋ยวอยู่ตรงไหนอ่ายอดแหลมหินปูนนะครับแล้วเราต้องมีกลิ่นนะครับผมลองใช้กลิ่นเหม็นเพื่อล่อซอมบี้นะครับผมไอตัวคำว่ากลิ่นเหม็นนี่เรา เราต้องให้มันโจมตีเราก่อนนะเพื่อสร้างกลิ่นให้ตัวเองนะครับผม อ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นฟ้าคะนองนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะรับไปก่อน รับไปก่อนเลยแล้วเราจะเอาของเราไปเก็บก่อนนะครับ ไปที่ไหนนะยอดแหลมหินปูนใช่ไหม เอ่อตัวนี้เต็มนะครับเต็ม เต็มหมดเลย โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอเอาปืนก่อนเลยนะครับเอาปืนก่อน โอเคก็มาถึงแล้วนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าไอ้คำว่ากลิ่นเหม็นนี่เราต้องให้ซอมบี้มันตีให้สร้างกลิ่นจากเราก่อนใช่ไหม นี่นี่ไอ้ตัวเนี้ย อ่านี่นี่ไอ้ตัวเนี้ย เดี๋ยวเราต้องให้มันตีเพื่อสร้างกลิ่นให้ตัวเองก่อนนะ ไม่อันนี้สักทีเว้ย อ่าเราต้องให้มันสร้างกลิ่นให้เราก่อน ต้องไปหาซอมบี้ก่อน ไหนวะ ให้มันตีเราก่อนนะ สร้างกลิ่นดิ มีกลิ่นไหม ไม่มี ตัวนี้ใช่ไหมสร้างกลิ่น โอ้โหควรต้องอาบน้ำ ได้ไหมได้ไหม ยังไม่มานะครับยังไม่มา โอ้ย มายังมายัง ไม่ใช่ตัวนี้ว่ะ นี่ไงได้แล้วได้แล้ว อ่าได้แล้วนะครับมีกลิ่นเหม็นแล้วเดี๋ยวเราก็รอสักพักนะครับมันน่าจะ มาอยู่ไอ้ตัวนี้ไฟช็อตเราอะ ใช่ไหม ทำไม เงียบ เติมยาหน่อยนึง อ่านี่ไงผมเจอแล้วนะครับผม อ่านี่มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เราก็ยิงมันเลยนะครับ มันน่าจะไม่รู้ว่าเราอยู่ข้างหลังติดบั๊กแน่นอนเลยเนี่ย ไอตัวโบกยี่ นี่เรียบร้อยฮ่าไม่ทันกูหรอก อ่าจับเรียบร้อยนะครับผม เราต้องสร้างกลิ่นให้ตัวเองก่อนนะ ค่อยจับมันได้ มันค่อยโผล่มานะครับ ก็เดินเดินวนหา หรือเมื่อกี้มันอาจจะอยู่ข้างหลังเราก็ไม่รู้นะ มันอยู่ตั้งนานแล้วก็ไม่รู้ <laughs> โอเค ก็ผ่านไปแล้วนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไปที่ เอ่อ ไอ้นั่นอีกที่หนึ่งนะครับ เอ่อ ตรงไอ้รถตู้วิจัยนะครับผม เพื่อกำจัดซอมบี้โดยการ โดยใช้แค่อาวุธระยะประชิดนะครับผม นี่ก็คืออาวุธพวกนี้นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะล่อซอมบี้ก่อน ตีกัน ฟัน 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 ได้ไหม น่าจะได้นะครับผม อ่า เรียบร้อย ไอตัวนี้น่าจะผ่านอยู่นะ เก้าร้อยแล้วนะครับผม เหลืออีกตัวเดียวเท่านั้นเอง เดี๋ยว นี่ไง เจอแล้ว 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 อ่า ผ่านแล้วนะครับผม สำหรับภารกิจการกำจัดซอมบี้ที่ตู้นะครับผม อ่า ที่รถตู้ เดี๋ยวเราไปที่แคมป์กันเลย โอเค เดี๋ยวผมจะต้องกลับบ้านไปอาบน้ำก่อน แต่ก่อนไปอาบน้ำนะครับ ก็มาที่งานวิจัยเราก่อนเลยนะครับผม อ่า งานวิจัยเราจะใช้ตัวนี้ สาม ชิ้น ไอ้ตัวนี้เราไม่มีนะ เอ่อ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นใช้กล่องแทนนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าถ้าไม่ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะ ให้เราไปทำภารกิจใหม่หรือเปล่า เพราะว่า มันบอกว่าโอกาสสำเร็จนะ แสดงว่ามันมีโอกาสที่ไม่สำเร็จด้วยนะครับผม นี่ผมจะเพิ่มเป็นโอกาสนี้เลย ก็ทำการวิจัยนะครับ เพราะว่าโอกาสสำเร็จอยู่แล้วนะครับผม โอเคได้แล้วนะครับผม ได้แล้วโอกาสสำเร็จก็ผ่านไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเราได้อะไรบ้างนะครับผม เอ่อ ตัวนี้นะครับ ตัวแรกเลย เรากดใช้ปุ๊บ อ่า ได้ลำโพงมาหนึ่งชิ้นนะครับผม ส่วนตัวนี้ อ่า ตัวที่สอง ปุ๊บ ได้ขวดวิสกี้นะครับผม ส่วนตัวสุดท้าย ปุ๊บ โอ้โห ได้หลอดไฟ แอล อี ดี นะครับผม หลอดไฟ ยู วี ผมไม่รู้ว่าตัวนี้มันน่าจะทำมาทำการวิจัยด้วยหรือไม่นะครับผม เดี๋ยวผมต้องกลับบ้านไปอาบน้ำก่อนเลยนะครับ โอเค ก็มาสรุปภารกิจกันก่อนนะครับ สำหรับคลิปคลิปนี้นะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ การรับชื่อเสียงผมก็ยังไม่ได้นะในที่เคารพของฟ็อกนะครับของสัปดาห์แรกส่วนภารกิจที่สองเอ้ยภารกิจที่สามนี้นะครับการฆ่าซอมบี้เจ็ดสิบห้าตัวผมก็ยังไม่ได้ไปบังเกอร์นะครับก็เลยไม่เอ่อมันยังไม่มีภารกิจให้ไปบังเกอร์นะครับผมอ่าส่วนสัปดาห์ที่สองนี้นะครับผมก็ผ่านไปแล้วนะครับก็ผ่านไปประมาณห้าภารกิจนะครับผมอ่าฟอกหนังนี่ก็คลิปเมื่อกี้นี้นะครับผมคลิปก่อนหน้านี้แล้วก็สร้างความเสียหายด้วยอาวุธปืนเอ้ยด้วยอาวุธระยะประชิดนะครับ หนึ่งพัน ก็เมื่อกี้นี้นี่เองนะครับผมแล้วก็ไปที่ตู้ก็ของคลิปก่อนหน้านี้นะครับล่อซอมบี้ก็น่าจะเป็นคลิปของก่อนหน้านี้นะครับผมจับซอมบี้ในสภาพอากาศฝนนะครับฝนแล้วก็หิมะตกก็มาเสร็จสิ้นในคลิปนี้นะครับตัวสุดท้ายเลยนะครับผมก็พายุฟ้าคะนองนั่นเองนะครับผมเอ้ยหรือหิมะตกน่าจะเป็นหิมะตกนะเออใช่หิมะตกนะครับผมโอเคก็คลิปคลิปนี้ก็ ทำภารกิจก็ได้พอสมควรนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วอย่าลืมไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับในครั้งหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ